เกือบเสียรู้อีกแล้วค่ะเคสนี้ ลูกค้าโทรมาปรึกษาเรื่องบริษัทประกันปฏิเสธการจ่ายโดยอ้างเหตุผลว่า ตัวแทนไม่มีการนำส่งเบี้ยของรถคันดังกล่าว ฟังให้ดีนะคะ กรณีที่เราจัดทำประกันทั้งผ่านพนักงานของบริษัทหรือผ่านตัวแทนนายหน้า หากพนักงานไม่นำส่งเงิน หรือตัวแทนไม่นำส่งเงิน เมื่อเกิดเหตุบริษัทประกันไม่สามารถปฏิเสธการจ่ายได้นะคะ เพราะความคุ้มครองได้เกิดขึ้นตั้งแต่เจ้าของรถได้ชำระเบี้ยประกันภัยไปแล้ว ตามคู่มือตีความเขียนไว้ชัดเจนค่ะว่ากรมธรรม์ประกันภัยนี้มีผลใช้บังคับทันที เมื่อผู้เอาประกันภัยชำระเบี้ยประกันภัยแล้ว ไม่ว่าจากการชำระเงินให้กับตัวแทนหรือนายหน้าประกันวินาศภัยที่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือพนักงานของบริษัทที่ได้รับมอบหมายจากบริษัท ซึ่งบริษัทยอมรับการกระทำของบุคคลหรือนิติบุคคลดังกล่าว เสมือนตัวแทนของบริษัท ให้ถือว่าเป็นการชำระเบี้ยประกันภัยแก่บริษัทโดยตรง นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าพนักงานหรือตัวแทนจะไม่ได้นำส่งเบี้ยก็ตาม แต่บริษัทก็ต้องรับผิดชอบไม่สามารถปฏิเสธการจ่ายค่าสินไหมได้นะคะ ครูพี่เอ๋ปริษาที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ